อยากได้รถแต่ไม่อยากออกตังมาซื้อคันนี้เลย อยากซื้อก็ให้แค่มาซื้อแต่ไม่อยากซื้อก็ตามใจเพราะคนอื่นคอยอยู่กันลุยเม็ดแย่งชิงกันแค่ตายแถมยังลดราคาตั้ง20,000จาก 369,000 บาท วันนี้ตอนนี้แหละก็คันนี้ค่ายเพียง 349,000 บาท ทำไมต้องมาซื้อรถคันนี้เพราะคันนี้เป็น TOYOTA VIOS ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาฮิตกันมากๆ อยากได้กันมากๆ แย่งชิงกันแค่ตาย แถมยังลดราคาตั้ง20,000จาก 369,000 บาท วันนี้ตอนนี้แหละก็คันนี้ค่ายเพียง 349,000 บาท ไม่ซื้อได้หรือ เอาที่ซื้อกันแล้วก็มารู้สเปคกันสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวที่5น้องน้ำไม่บอกสำหรับคันนี้ TOYOTA VIOS 1.5 E ตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ ปี 2016 เมื่อที่บอกราคาค่ายเพียง 349,000 เดี๋ยวน้องน้ำพาไปยนต์ชมรอบๆคันภายนอกภายในกันค่ะ ไปค่ะ และห้องเครื่องกันก่อน รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆ ไม่ได้เพิ่มเติมเสริมแต่งตรงไหนนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่องไม้ฟ้าข้าวรองรับในส่วนของน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงรถแผ่นกันความร้อนผ่านการใช้งานมาอิดเดียว หัวนงหัวน็อตมิดกลมต่างๆ ก็เหมือนเดิมหมด ไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการเปลี่ยนท่ายไม่มีการชนนักผิดความน้ำท่วม รับรองรับประกันได้เลยค่ะ ไปค่ะแหล่หัวเสร็จแล้วเราก็ไปแหล่ทายกันสำหรับคันนี้รอบคันก็จะเป็นสีบรอนซ์ไม่ได้ตกแต่งอะไรตรงไหนมา แต่ถ้าลูกค้าจะไปเอาแต่งเพิ่มเติมในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์ก็ไปแต่งเพิ่มทีหลังได้ แต่คันนี้เน้นประหยัดน้ำมันไม่ใช่ประหยัดราคาราคาถูกกว่าก่อนค่ะอะมาแล้วว่านไม่ใช่ค่ะแหล่ทายเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระได้เยอะอะแต่จะก่อนที่จะไปในส่วนของเก็บสัมภาระเรามาแลฝาท้ายกันก่อนว่าฝาท้ายเดิมๆไหมนะคะคันนี้ก็เดิมๆแน่นอนไม่ได้แกะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาสังเกตที่น็อตได้เลย อีกอย่างรถไม่ได้มีการติดแก๊สมาแน่นอน นอกจากดูจากสภาพตัวรถแล้วก็ไปแลจากหน้าเล่มได้เลยค่ะ อ้าว ต่อน้องน้ำเล่งตายนานๆน้องน้ำก็เหนื่อยเหมือน อะค่ะมาต่อในส่วนของหลอสแปรยางอะไรแม่รงแม่แรงคันนี้แม่แรงในส่วนของแม่แรงวีออสเขาจะเอายบไว้ ใต้ที่หนังคนหนังข้างข้างหน้าเดี๋ยวพาไปเล่ แม่แรงเขาจะเก็บไว้ให้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาจะเอาออกก็เอาออกจากข้างล่างก็ได้นะคะนี่อยู่ตรงนี้เลย ไปค่ะไปแลภายในของตัวรถ อ่ะฟังคนขับ สำหรับคนขับนะคะ เปิดเข้ามา วีออสคันนี้ก็จะเป็นปี 2016 นั่นเอง ในส่วนของเขาเรียกอะไรก็แหลงใต้ถึงนึกไม่ออก พวงมาลัย พวงมาลัยกระจับถนัดมือนะคะ พวงมาลัยสามก้าน เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง เกียร์ภาษากลางเขาเรียกว่าเกียร์อัตโนมัติ CVT คอนโซลหน้า แผงหน้าก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ สวยงาม เบาะจะเป็นเบาะผ้า ไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของเบาะผ้า ข้างบนหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านค่ะ นี่ม่านบังดงบังแดด ให้น้องน้ำเหนื่อยอย่างแรงเลยแหลงใต้ ไฟส่องสว่าง อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องโดยสารข้างล่างกันมั่งค่ะ ก่อนไปข้างล่างในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ กระจก ประตูล็อกอัตโนมัติได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปเลยข้างในของผู้โดยสาร อ๋อ จะมีอีกนิดนึงค่ะ ก่อนเข้าไปข้างใน ตรงนี้สำหรับบ้านที่มีลูกๆหลานๆที่ดนอย่างแรงนะคะ ชอบเปิดกดตึงเปิดลงกระจก เปิดประตูอันตราย คันนี้เขาจะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้กัน เด็กๆไม่สามารถเปิดจากข้างในได้ ผู้ปกครองต้องมาเปิดข้างนอกให้ค่ะ เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยอีกชั้นที่โตโยต้าเขาห่วงใยคุณลูกค้านะคะ ข้างล่างที่นั่งก็กว้างขวางสะดวกสบายสะอาดสะอ้านค่ะ นั่งได้ 3-4 คน มาค่ะ ที่ซื้อกะแคบซื้อเดี๋ยวเพื่อนแย่งเสียราวคันนี้รถดีๆ ราคาถูกๆ คันนี้หาได้ไม่มากนะพี่น้อง แคบโทรมาหาน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 061-178-1888 ถ้าไม่มาซื้อน้องน้ำขายคนอื่นแล้วอัน